ปิดตู้เข้าบ้านเราไม่ได้แต่วันจะเที่ยวเรา
เออมันเที่ยวแล้วมันไม่เที่ยวแล้ว
ไม่ได้พุ่งเดี๋ยวพุ่งเดี๋ยวกลางกำไรพุ่งกำไรพุ่ง
นั่นแหละเดี๋ยวเพื่อนไม่กลางแล้วเดี๋ยวนี้มากลางคืนนั้น เราก็ไม่เอาแล้ว ไม่ใช่กินแล้วกูต้องหลับนี่
ไม่ลงเน่าอยู่ตรงไหนใจเอ็นตัวเรา
นี่นี่รถกูออกไปแล้วนี่การเที่ยวนี่อินแหล่ลาไม้อะ อินแหล่ลาไม้ว่ากูว่าไปซื้อ
ยังรู้ยังรู้อยู่รู้มันแค้นอยู่ตรงนั้น อืม
เออ เจ็ดแม่มเลือดมานั่นเลยยังยังเข้ารูบอกว่าแน่งานอะไรยังเข้ารู
แกงหลุกบัวว่านะกินไหมแกงหลุกบัวเดี๋ยวเก็บบัวแกงวะ เก็บบัวแกงกับไม่ว่านะเรา
เออเก็บตานั่นแหละสมบัติที่ลูกทำไว้ เดี๋ยวเที่ยงรถเที่ยงรถกับพวงมาเที่ยงวายมาเจอนู่นเที่ยงวะ ไอ้ยาเดี๋ยวมันนั่นแหละกูว่าป้าลืมไหนเลย เอออย่ายิงเมื่อดูวี่จ้ะ กูจะกลางคืนมึงแรกนั่นเด้ออย่างสวยกลางคืนเออเนี่ยกูยืนนั่นแหละเออ มาถ้าเที่ยงว่าไม่ออกเออเนี่ยนี่กูออกตำรวจแล้ว เออว่ามาถ้า ปากก็แบบปากหูยี่คน แต่ยังโชว์นั่นว่าปากหูยี่ก็กูมีขา เราจะนวดแม่ยกที่กู
ปิดตู้ตัวปันนี้ไม่ไหวแล้ว เอ้ย ไปไปเดี๋ยวไม่อะแม่เดี๋ยวเปิดดูแท่งไหนเก้า
เนี่ยโยนี่เปิดนะเปิดความสาวนั้นแหละสาวดูวิ่งแหมมึงนั่นแหละ อัดไปนะ
โอ้ ตายแล้วไม่มีอะไรเปิดดูแล้วบัดนี้
โอ้ตู้วิ่งแหมมึงแหละจะพิษอยู่
ลำบากอย่างนี้เราจะได้ต้นไม้มาต้นนึงไว้ปลูกตรงนั้นดิเรา
เนี่ยมาโปรกเล่นนี่กูยืนอยู่นี่
ไม่มีอะไรปลูกแล้วก็ลงลงจริงๆ
ตอนเราเรา เราออกจากกูวิ่งแหมไม่ได้
ไอ้จ้ะ
เออ
แต่ว่าเจ้าเลยวันนี้จ้ะ
ว่ารู้แหมมึงกูยืนพิษอยู่